เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นายวีรศักดิ์ วิจิตร์แสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบสี่ พรรษา สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนางชุติพร วิจิตร์แสงศรี ประธานแม่บ้านมหาดไทย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ โรงเรียนวัดท่าอิฐ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจ ให้พุทธศาสนิกชน เป็นประสบนิกร ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร และแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่บริเวณพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง วัดท่าอิฐ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นางวัฒนีมีแสง วัฒนธรรมจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า การเจริญพระพุทธมนต์มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยเชื่อว่าสามารถช่วยป้องกันภัยอันตราย และทำให้เกิดความสุขสวัสดี เมื่อผู้สวดมนต์สวดด้วยความเคารพศรัทธา พร้อมกับแผ่เมตตา จะทำให้จิตใจสงบ ก็ทำให้พระปริตรนั้นมีพลังและอานุภาพยิ่งขึ้น สำหรับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระครูไพศาลศรีวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดท่าอิฐ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน